สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ Rei REAL ครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Dota 2 นะครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง Immortal Treasure 1 31 กล่องครับผมรวดเดียวเลย เอาล่ะเพื่อนๆ เอฟเฟกต์หน่อย โอเค ครับผม โดยที่จะมีเพื่อนๆ มาให้กำลังใจในระหว่างเปิดกล่องนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูตัวอย่างมาเพิ่งมีโอกาสได้เล่น Dota 2 นะครับผม เอ้ย เดี๋ยวนะ ตอนแรกเราพูดเปิดชื่อคลิปถูกใช่ไหม
ใช่ก็มาเปิดกล่อง
เราพูดว่า Dota 2 ใช่ไหม ไม่ใช่ PSO2 นะ โอเค
ใช่
เอาละครับ มา ในเมื่อผมพูดไม่ผิด เราก็มาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า เอาล่ะ เริ่มต้นที่กล่องแรก สตาร์ท เราจะไม่ skip นะครับ 31 กล่อง
สตาร์ท
พังพังหายหายหาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยปัดปัดปัดเฮ้ยปัด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะโตเอ
เฮ้ย
อ้าว้
ยอะโตเอ้ย นี่มันหลอกลวงกันชัด
แล้วแกดูดเลือก่อนแกแกไง908
เราขออันสุดท้ายได้ไหมอ่ะ
800 ไหม
เราอยากได้อันสุดท้าย
เอาท้ายคืออะไรเวลพาร์ทอ่ะ
นั่นแหละ มันไม่ใช่ มันเป็นแบบเวลาเดินแล้วมันจะเป็นพื้นแสงอ่ะ
อ๋อแบบปีที่แล้ว
ขายได้ประมาณ 20,000 กว่าๆมั้งของปีที่แล้ว ปีนี้จะขายได้กี่หมื่นก็ไม่รู้
อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปัดเฮ้ยปัดเฮ้ยปัดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ no
เฉียดไป ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรเอาตัว ต้นๆออกไปก่อน
เฮ้ยพาริก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
ต้นๆจริงๆ เอาละ <laughs> เหลือแต่ด้านหลังแล้ว
ด้านหลังมันมีโอกาสไม่ได้อยู่แล้วไง
โอ้
My God เริ่มเค็มแล้ว
นี่แหละมันต้องมาเหลือครึ่งหลังแล้วเนี่ย
มันไม่เกี่ยวนะ อันนี้อาจจะได้แค่เมดูซ่าอย่างเดียวก็เป็นไปได้ นั่นแหละ
ขึ้นไปแล้ว
แล้วมันก็จะเริ่ม reset ใหม่ เห็นป่ะ
ดวงจัดจัดเขาบอกต้องกี่กล่องนะ18กล่องได้หนึ่งอันป่ะ
ดวง มันก็จะมี
ใช่
rate เฉลี่ยอยู่แหละ
บอกว่า
เฮ้ยคนเรามันต้องมีดวงสิว่าเฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย โอ
เฮ้ยอ่ะโอ้ย้
ย มาให้ลุ้นแบบเสียวๆเล่นทำไมเนี่ย โอ้ ถ้าได้นะ
<laughs> ทุนขึ้นทุนขึ้น
ถ้าได้นะ ตั้งขายเมื่อกี้ ตั้งขายเลยอะทันที ไม่รอช้า
โอ้
หูเกลือมากเลยอะ
ยแก
หูนี่เค็มมากเลยนะเนี่ย พออัดคลิปเค็มมาก ไปครับ เราจะไปต่อ
เนี่ยสิ่ง เนี่ยสิ่งที่คนดูอยากจะดูแหละ
มันก็คือสิ่งนี้ไงล่ะทะเล
โอ้ โอ้ ทะเลสีคราม
เฮ้ย เฮ้ย
What the heck
อุ้ย
<laughs> อีอย่างวะเนี่ย คนร้ายจัง หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้ว What
เฮ้ย เออ
<laughs> โหดร้ายแล้วดึงนะ
ไม่นะ
เหลือ20 กล่อง
ไปนะสิเวตใกล้แล้วใกล้ได้การันตี
การันตีตั้ง18ไม่ใช่เหรอมันไม่มีการันตีนะ
อ่ะเหรอยังมี31เนี่ย
แค่เฉลี่ยเขาเฉลี่ยว่าประมาณ
ใช่เขาเฉลี่ยไง
อ๋อ นึกว่ามีการันตีเด้อ
ไม่
ไม่มี
ที่บอกพูดไร้เราเหลืออีกตั้ง20กล่องต่างหาก
เออเหลือตั้ง20 กล่อง โหเกลื
โอ้นี่ข้ามเลยก็ได้
อ่า
อมากเลย เราจะลองกด skip ดูทีนึงนะครับ อ้าว
ปังเย้
เฮ้ย
อ้าวแล้ว
เอ้า
เราจะดูทำไมเนี่ยในเมื่อ skip มันออกเลยอะ
เอ อ เอา
ลุ้นต่อดีกว่า
skip อ่ะเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อื ม มาจะเร็วไปนะลุ้นเหมือนเดิมดีกว่า
ก็แบบถ้า skip แล้วได้ของได้ skip รัวๆเลย
เนี่ย
เอ้ยโอ
ที่สองเอามา
เฮ้ย้ได้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมือทองมือทองได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เก็บไว้ขาย
แค่สองอันยังนั่นเลย
2 ชิ้นแล้วป่ะเมื่อกี้ Night Stalker 2 ชิ้นแล้วโอ้เก็บไว้ขายปีหน้าป่ะวะถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีหน้าแหละ
ใช่สองแล้ว มั้ง
ขายได้ปีหน้าแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันเอา Butcher มาเขาอยากได้ Butcher
ใส่คันหน้าได้ไหมวะเนี่ย
ได้แหละไอ้พวกนี้มันทำมาไว้ใส่กับ Arcana กันทั้งนั้นน่ะนะแล้วมันดูเข้ามากเลยนะกับ
อืม
Arcana แต่เราก็ไม่มี Arcana อยู่ดี
ใช่เอาไม่มา
อันนี้ skip เลย
เอ้ยจะ อี เอฟเฟกต์เดินเกือบได้
หายไปไหนอ่ะ หายไปไหน
อันต้าแร อ่ะ
แร่ เย้ ก็ยังดีก็ยังดี ultra rare ใช่ไหม มาเลย
ใช่
ultra rare ultra rare ไปซะแล้ว
อาจจะ
very rare ก็ได้
อือไอ้เหี้ยตัวเดียวกันเลย
ขอแบบดิบๆเลยนะ
ปูปูปูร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 ู เฮ้ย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 เอาโอ
เอ้ย
้ เฮ้ยเอ้ย
อืมหางกระดิ่ง
ถ้าได้อันด้านขวานะ เราจะกรี๊ดให้ฟัง
อืม อ่า
ติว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  เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
ไม่เอานะคลิปนี้ ห้ามพูดคำหยาบต่อให้มันจะเกลือขนาดไหนก็ตาม
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรกันเนี่ย เฮ้ยมันยังอยู่แหละ มันไปแล้ว
ว้าวผมไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเนี่ย
ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว
ไหนลองดันสิเหลือ6กล่อง6 กล่องสุดท้าย
ไม่นะ
แต่อย่างน้อยมี very rare หลุดออกมามันก็ยังโอเคนะนึกว่าจะเค็มแต่ดีซะแล้วไม่เค็มแต่ไม่ดีชัดๆ
อืม
น้ำสอง
เอือ
5กล่อง5กล่อง5กล่อง อย่างน้อยก็หัวแหนกก็ได้นะ เฮ้ย
อืมเอออ่า
อ่ะ
อืม
อืม fresh meat
โอ้ย
เอ้ยเสียงอันนั้นดังเสียงอันนั้นดังอย่าให้แทรกเข้ามา เฮ้ย
เออเฮ้ย
เหลือเท่าไหร่นะ3ละ
สาม
อะชุบ ชับ
fresh meat
อะชุบชับชุบชับชุบชับ ชุบชับ ไม่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้ว
อุ้ย มันชอบเอามาแย่เล่นน่ะมันชอบแบบ
เอาละเฮ้ยอันนี้แหละแบบ
ที่ไหน สุดท้าย
ทิงเกอร์
อีเกอร์ไปดิอีเกอร์ไปดิ
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
กล่องสุดท้าย
ไม่ได้เรียกให้มาเรียกให้ไป
กล่องสุดท้าย ฮึบ เอาละครับเราจะมากดกล่องสุดท้ายกันแล้ว
การ
Let's
ดึงดึงดึง
เอาไปย่อยเอาไปย่อยเพิ่มกล่องได้ไหมถ้าจะไม่ผิดย่อยเพิ่มกล่องได้
go ย่อยได้แต่ว่ามันควรย่อยเหรอ
อันที่ไม่ใช้อะพี่ที่แบบใส่แล้วมีแล้วหนึ่งแต่ที่เหลือที่ทำก็ย่อยเลย
ใส่แล้วซ้ำอะเนาะ นั่นแหละแต่ ขายมันก็ไม่มีราคาอยู่แล้วใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ
เฮ้ยโอ้
โถ่เอ้ย
อันนุยหวยอุตส่าห์ไปเกือบหมด
ใช่ขายมันไม่น่ามีราคานะ
โอเค แล้วระบบอ๋อนี่ไง
ยกเว้นพี่จะดองไว้ก่อนก็ได้นะหรือไง
ก็มาเปิดกล่องกันต่อครับผม
เอาละหกกล่องนี้มันจะต้องเป็น อืม อืม
อืมอืมอืมโอ้
อ๋อ
โอ้ไม่ ลองกด skip เลยไม่กด
เฮ้ย เออ
ไม่นะ
ไม่อ๋อ
ทำไมเกลือจังล่ะ เอาล่ะ จงออกมาของทองทอง
มันก็ที่เค็มๆหน่อย
เหลืออีก
อ่
โอ้
4กอง ห
า
รือเปล่า เหลือ4หรือ3ประมาณนั้นแหละ
เลขสามเนี่ย
เฮ้ย โอเค สวยงาม
เยสมาแล้ว
โอ้โห
ได้คืนมาเวลี่แล
สวยงาม
โดนจัง
ในที่สุด
แค่อันทะเล
ขาดแค่เนี่ย ขาดแค่ไอตัวอ้วนๆเนี่ย ไม่
ไม่ใช่ไอ้นี่
อันสุดท้ายแล้ว ฮึบ
ทำไมไอ้
ฮึบ ไออ้วนไปตั้งแต่
ไม
ยังรีได้ก่ล่องนะยังรีได้กล่อง
แรกเลย
อือหือ
ใช่กล่อง
รีได้กล่องรีได้กล่อง
เอาเหรอ โอเค
ที่เปิดอีกกล่องเนี่ย
31ครับ
โอ้ ได้ของดีเยอะอย่างนี้
พอละพอละรอมันอยู่
ย่อยย่อยระวัง
เออ เออมากเลยอ่ะ ดูดิ โอเค อ้าว กล่องผมล่ะ
เดี๋ยวเรื่อง
โอเคครับ เรามาเปิดกล่องสุดท้ายเพื่อปิดคลิปกันดีกว่า Let's go อ้าว นับถอยหลังให้หน่อยเพื่อนๆ 3 3 นับถอยหลังจาก3ก็ได้ อะไรประมาณนี้
สาม
สอง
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 เอ้ยนับให้มันพร้อม
หนึ่ง
หนึ่ง
กันหน่อยดิ อ้าว 1 2 3
เอาไว้เอาไว้
สาม
สอง
หนึ
หน่ึ่ง
ง
โอเค ขอบคุณมาก ครับ ไปเลย let's go <laughs> ปัดหายไปตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
Let's go แต่หลังสุดอ้าว
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ
โอ้โห
กับการเปิดกล่อง 31 กล่องบวกกับ7 กล่องใช่ไหมประมาณนั้นครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบใจกันหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าเกิด ผมมีอะไรมาหยอดให้ดูมาเปิดให้ดู เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูอีกนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ